เส้นหมี่ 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 ซาลาเปา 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 หมูสับ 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 แล้วก็ข้าวต้มมัด อึ๊บ สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยผีเสื้อแสนสวยค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ ประโยชน์และโทษของผีเสื้อค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูฟ้าจะขอทบทวนคำคล้องจองที่คุณครูฟ้าได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ คำคล้องจอง ผีเสื้อแสนงาม เราจะอ่านคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าประกอบทั้งหมดสองรอบค่ะ ผีเสื้อแสนงาม บินตามดอกไม้ ขยับปีกว่องไว บินไปบินมา ดูดเกสรดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา ดอกไม้งามตา อุราเปรมปี อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ผีเสื้อแสนงาม บินตามดอกไม้ ขยับปีกว่องไว บินไปบินมา ดูดเกสรดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา ดอกไม้งามตา อุราเปรมปี เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ คุณครูฟ้าจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของผีเสื้อมีดังนี้ค่ะ ประโยชน์ของผีเสื้อ หนึ่ง ช่วยผสมเกสรดอกไม้ เมื่อผีเสื้อไปดูดน้ำหวาน ผีเสื้อจะช่วยผสมเกสรดอกไม้ ทำให้ดอกไม้เจริญเติบโตและออกผลค่ะ สอง ช่วยให้ความสวยงามแก่ธรรมชาติ ปีกของผีเสื้อนะคะจะมีสีสันที่สวยงาม เป็นการเพิ่มสีสันให้กับโลกของเราค่ะ สาม นำปีกของผีเสื้อมาทำเครื่องประดับ เราสามารถนำปีกของผีเสื้อที่ตายแล้วมาทำต่างหู สร้อย สำหรับสวมใส่ได้ค่ะ สี่ นำเส้นใยจากรังไหมมาทอผ้า เส้นใยไหมนะคะได้จากรังไหม และนำรังไหมนะคะมายืดออก แล้วนำมาทอเป็นผ้าสำหรับนุ่งค่ะ ห้า นำดักแด้มารับประทาน ดักแด้นะคะจะมีรสชาติที่มัน คนจึงนิยมนะคะนำดักแด้มาเป็นอาหาร นอกจากนี้นะคะ ผีเสื้อยังมีโปรตีนและเกลือแร่อีกด้วยนะคะเด็กๆ โทษของผีเสื้อมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง หนอนผีเสื้อกัดกินใบไม้เสียหาย เนื่องจากหนอนนะคะเพิ่งออกมาจากไข่ จึงต้องการการเติบโต จึงทำให้กินใบไม้เป็นจำนวนมาก ทำให้ใบไม้แหว่งและไม่สวยงามนั่นเองค่ะ สอง ขนพิษผีเสื้อกลางคืนทำให้เกิดการระคายเคือง เนื่องจากนะคะ ผีเสื้อกลางคืนจะมีพิษอยู่บริเวณขนของตนเอง เมื่อเด็กๆไปสัมผัสเข้านะคะ จะทำให้เกิดการระคายเคือง หรือเป็นผื่นคัน เด็กๆจะต้องระวังนะคะ สรุปนะคะ ประโยชน์ของผีเสื้อมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยผสมเกสรดอกไม้ สอง ช่วยให้ความสวยงามแก่ธรรมชาติ สาม นำปีกของผีเสื้อมาทำเครื่องประดับ สี่ นำเส้นใยจากรังไหมมาทอผ้า ห้า นำดักแด้มารับประทาน สรุปนะคะ โทษของผีเสื้อมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง หนอนผีเสื้อกัดกินใบไม้เสียหาย สอง ขนพิษผีเสื้อกลางคืนทำให้เกิดการระคายเคือง
วันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของผีเสื้อกันไปแล้วนะคะ คุณครูฟ้าจะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณครูฟ้าได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย